ยที่อาศัยไว้คนไหน
สุขสำบายด
ฉั นที่คือ
ี สำบายดีเอฟซีทุกทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเมา
ไว้ทา งเจ้า
สบายดียามเช้าพี่น้อง
ให้มันช่วย
มาเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าเช้าตอนหาโมง
และผัวนายลุกขึ้นมา
<laughs> ห้าโมงเช้าคนยังบักหลาย
น้องกินข้าว
สร้างเว้าเนาะคนตายลูกกินข้าวได้กูกะแลนหนีหมดละเว้ย กูบ่อยู่แล้ว
หมอลำเรื่องกำลังโศก
กูใส่เกียร์หมาหรอละวะ
และผัวนา
สร้างเว้าเนาะ
ย
ป้าเมาจะพามาเบิ่งภาพบรรยากาศตอน
ลุกขึ้นมาน้องกินข้า วโอ้ยน้ำไว้คือเก่า
ตอนหัวแรงเนาะตอนตลกแล้วก็มาตอนโศก <laughs>
ไอ้เค
ตอนช่วงกลางตอนช่วงดึกเหมือนป้า
ย
ลูก
เมาไปนอน
สีบ่กินน้ำเด้อเขากูแลนหันโหลดเด้
โอ้ยแน่ น้อง โอ้ยแน่น้องตื่นขึ้นมาน้องพี่เจ้าโอ้ยมา เมียนก้าวเจ้า
ป้าสี เฮาสิไปนำพระนำจั่วอยู่ใส่ป้าสี
กับป้านี่เราจะไปม้นพระ
ไอ้บุญเชิญ
ให้หมูเจ้าเตรียมถ่ายอยู่เฮือนอยู่ซ่านเด้อ
ตื่นขึ้นมาพี่คนไอ เสียใจ โอ้ยใจใจ โอ้ยคนไหน ที่คือพี่ไอ้เคยเอ่ย ตื่นขึ้นมาพี่คนไหน ลายนางเอ๋ย แล้วพอน้อยไอ้มาตายนอนเจอสิ ไว้ทางน้องอยู่บ่ไหว
ไหม จังไหนมันก็บ่คืนเนาะอีหลา เอื้อยไปม้นพระก่อนเด้อ
และมาเหลือใจแต่ทั้งน้องท่านเบียแพ้
พระกับมะหูดี
ได้ให้เอวได้ให้เอว
เอ้า
ปู
หลวงปู่
หลวงปู่
เอ้าพอดีหลวงปู่มาพอดี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงปู่มาพอดีป้าไปม้นพระก่อนเด้อ
แล้วหัวนางเอ๋ย
ปู่ ค่อยน้อยนั่นว่าจะมาเราต่างหาสันดอก
ลายนาย
บ่
นี่เจ็บบ่ต่อ
ได้ยินข่าวว่าเขาตายกับยางมากกับตัวน้อย
เงินมาพอดีแท้นิมนต์แหน่ค่อยน้อย
เจ้า
โอ้ยพระกับพระขาเข้บ้านี่สวดได้บ่น้อกูมาเอาเถอะเด้สีเอ้ยสี ตาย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  เอ้า
เอาบ่
แน่หน่อยสมาไล่ทักทายเถอะบ้านี่เอ้า
ปะ ปะสี บ่แม่นหลวงปู่มาเอาบ่ปะสี
โอ้ย
แล้วหัว ลงเมียยังที่นั้นให้คือสู่เด้อสวรรค์เด้อเด้อ
ปะสีพอดีหลวงปู่มาพอดีปะสี
เขียนบัตรเขียนบัตรมาพร้อมบ้านดอนกอง
หลวงปู่นั่น ปสีมนต์ไว้แล้วเพิ่นบ่ไปดอก
โอ้ยเด้อน้อง ลายเด้ออย่าอะไรน้ำมุดทางลูกแม่ ตัวเด้อเจ้า และเดียวที่เป็นไอ้คนเดียว ทางแล้ว โอ้ยหน่อยอ่อนโอ้ยหน่อย อ่อ
ผู้ตายก็ตายไป
น
อีหล่าเอ้ยผู้ยังก็ฉีกกันไปเรื่อยๆ
หือ มาเบาถึงหูสีแท้
ตาเนื้อ
ปูปูบัดนี่มาเบาถือหู
ให้ไปดี นะ
เออ
อี
แท้
เจ้า ไปทางนี้ที่มาเยี่ย โอ้ย น้าพี่เธอ น้าพี่เธอ
มาตะวัดนั่งน้อยพุ่นแน่นี่
สาธุเด้อ คอยดูวิญญาณอาย
ลูกหลานขอขมาลาโทษพ่อสา
ขึ้นสู่สวรรค์สันฟ้า
ไปดีถึงสุขเด้อบุญจันเด้อไปอยู่บนมันสนุกสุขสำบายบุญละ
กายว่ามัน กายว่ามันไปรีสมสุข ผ่านมามันผสมสุขมันก็คืนมาแหละผู้ใดตายก็มิดจ้อย บ่เห็นไปคืนมาจักคนเลย
ภาษี จะไปมุ่นคู่บามาสิหมอเอ้ย
พูนผู้บ่าเหลืองเออเฮ้ออยู่
บ่ได้มุ่นดอก
ทำมาละบอก ไอ้พ่อจับเขามาใกล้ๆ
เพิ่นกายเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นยับกลับมา
ได้ยินข่าวว่าได้ยินข่าวว่าคนตายกับฝ่าวมาหรอกกับนี่หน่อย
โอ้ อันนี้มนไปนั่งมองพุ่นคอยน้อยมองนี่นั่งบ่ได้ดอกคอยน้อย
ปัว
หลวงปู่กับหลวงปู่ขาเข้บัดนี้ตายกูตาย
ภาษี
แน่น้อยกับแน่น้อยก้อมก้อมบัดนี้
ตังไว้บ่นะ
เอา
ปั
เสียงจมบุญบันบุญบัน
อย่าบ่พี่ปู
ปู
เฮือนหลังนี่เป็นอย่างบุญเนาะ
นิมนต์นั่งมองนี่ปู นี่น้อย บ่มีก้นบ่นี่น้อยที่นี่เหรอ ฮะก้นไปใส่ละนี่น้อย ไทบ้านไทซองแม่สอกแม่ซี่บ่มีบ่วัดเจ้านั่น
มันไป
กำลังสิไป
มันไปยากมายากเอาเอาอันนี้ให้อันนี้นะเอาไว้นี่ก่อน
ตายก็ตายอยู่บัดอยู่บ้าเนาะ
อย่าปู ขันมาจังสีขน่อยขอดิมึงอันสูตรซบให้ผัวของขน่อยนะเด้ออย่าปู
ผัวผัวเจ้าบ่นี่
โดยขน่อย
คือว่าพ่อบักคำนี่บ่
โดย
โอ้คือว่าพ่อมันตาย
โดยขน่อย
คือว่า
เอา
บ่แล้วแล้วกับผัวเจ้าตาย
เมซี่
เออ
อัน นิมนต์ทั้งนั้นเด้อ
อ้าวเมซี่กับมาแล้วบ่ฮะ
เออ
เมซี่กับมาน้ำบาทนี่
มาพี่มาพี่เมซี่
เออกับพี่ไปซี่ยางไปในที่หลาเอ้
เออ
เอ้ย
ย
เออไปอยู่พุ่นไปอยู่ตั้งนานเมซี่เพิ่นมาล่ะ
ลาอย่ามาพี่นะลูก ให้แม่ซี่เพิ่นมาเนี่ย
เออ มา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 
ลูกหลานมานั่งพี่ไหม
เออยาสุ
ไหมครับมานั่งพี่
ยาสุยาสุปิ้นก้นใส่ผ้าอีหล่าเอ้ย เจ้าน้อย
เป็นหยังขน่อย
เจ้าน้อยผ้าสิคืดยา
เป็นอีหยังน่ะดิคือมันเคยโคโลอยู่
เอา เป็นยังมาคนตาย
อ้าวคนตาย
เออไผว่าหมาตายจักเทือนี่เนาะ
เออ
เอ้ยเรียกเอาที่บัวมาแล้วก็ตาเอาพักเอาผ้าหน้ามาเพิ่นนี่แหละมีหยังกับต้มก้อยต้มซีนนี่แหละล่ะเอ้ย
ก่อนที่สันเข่ากระสันตัวนี้ก่อนจักโบกสองโบก
อันนี้มนต์เลยเขาหน่อย
โมเมนยังหรอกพี่น้องเอ้ย ไม่ออกคำก็ไม่ออกเตี้ยง
ปู อันนั้นน้ำหยังล่ะปู
หน้าเป็นฟอง
ฮะ
หน้าเป็นฟอง
น้ำเงี้ยวบ่เป็นฟองนั่น
มันโมเมนน้ำยาวเป็นฟอง
ปู
เขาเอิ่นปากกาหัวเสือ
ปู
ฮะ
เมซี่กับมาคือกันเด้อ
ปูสันก่อนเมซี่จะกินน้ำลัง
น้ำตาหัวเสือ
โอ้ย
เอาให้เจ้าหน่อย
อ้าว
มันแมนอยู่บ่
แน่
คือว่ากันเอ็ดแบบนี้บัดนี้เหรอ
เนาะบัดนี้แม่ซี่กับปูวัดนี่เหรอ
เบิดบัดสันน้ำหัวเสือบัด
โอ้ย
โอ้ย นี่น้อยนี่เป็นเบิด บ่พ่อกะสร้างเห็นนะเนาะบ่เห็นกะสร้างพ่อ
อาปู
จังสี่นะพี่น้องเอ้ยบ้านบ้านอันนี้มันเข้าใจกันง่ายก็ไม่ออกไม่ซี่
ปูข่อยกับมาข่อยกับจ้อนเขาก็นะปู
เอ้าเอ้าเอ้าเป็นหยังล่ะบัดนี้
สม
กินแล้วซะมาเป็นจังซั่นบัดนี้
สมเก่าหันเก่านี่โอ้
เอา เอาเมซี่กินแล้วมันเป็นแบบนั้นบัดนี้เหรอ
ย ซี่เอ้ย
อย่ามันล่ออีสีนะอีสีอีสีก็คือกันเด็กก็เมซี่เนาะ
เออ
บ่ไหวแล้วปู
เอ้า
สงสัยเสร็จลืมทางเมื่อวัดนั่นล่ะ
ตายแล้วเด้ สิบ่เมาก่อนว่าจังสิได้สวดนี่ปู่
เอาจัว ปู เอาไว้จะมาพ่อเอาปูมาพ่อไหน
เออ
กิน
สงสัยสามสามอันนี้สามอันนี้ปู
ปู
ขาวนี่สิลงทางเมื่อวัดนั่นล่ะ
กินข้าวแล้วปู
ใส่เข้าไปสองจอกสามจอกโอ้ยสมัครขึ้นหอนสามคดีเลยกูหวาน
ปู ปู โอ้
ตันเข่าปู
โอ้สันเขาเอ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 าเพิ่นสิสันเขาก่อน
อ่าสาร
สัน
เพิ่นจังสิ
สาร
เข่าก็กันน่ะสันเข่าสักก้อนก็สันน่ะ
เพิ่นจังสิสวดเพิ่นว่า
เออมันจังสิมีแห้งสวด
เอ้า
แซ่บได้ปู
เมซี่ เมซี่สมมุติกินก่อนนะปู่
อ่ะแม่
ตายเอ้า
โอ้ยอีกขันมึงเลยเนาะ
เออ เป็นหยังบัดนี้เขาตีกัน
กระปูดิ
เป็นยังปู
กระปูสารก่อนมึงจะเก็บ
อ้าวเขาว่าเขาจะเขาว่าจะขึ้นมาจากสันแล้ว
สารจะระบท่านในสาร
โอ้เอากับเส้นเส้นปูสันก่อน
โอ้ยใจมันสกลกส้นด้นแต่เนาะ
โอ้ย เมซี่
เอาเออ
ป้อนยาปูเนี่ย
อย่าบอกเลยมา
เออเส้นเพิ่นก่อน
อย่าบอกเลยมามาน้ำกันกันเป็นไงเบี้ยงนี่ก็ได้
ญาติว่าอีดอก
เอาปูปูสันปู
ไม่ออกคำมาตรทาแขก
สันเข่าปูสันเข่าก่อนนะกะมุนเพิ่นน่ะเอาออก
เออเอา ให้เจ้าหน่อยสันแน่
เจ้าน้อย โอ้ย
ป้อนให้เพิ่นจับให้เพิ่นในที่ไหนเนาะ
ช่วยหน่อยสันบ่ถึง
โอ้ยจะเป็นเทศบาลเจ้าหน่อยกันเนาะ ตาย มึงจีใหญ่บาทเนี่ยสู้ กูบอกมึงจะซีดกูบอกมึงจะซีดอีปอบมึง
ไปเพชรปู
มันเพชรกระดูดให้มันเอาตัวบาเนาะ
เออมันเอาตัว
เออ
โอ้ มันเพชรกระดูดเอายัดซีด
ดูดดูดแล้วเพิ่นจะสิกินนะเพิ่นเพชร
เอาให้ปู
เออ
แม่ซี
โอ้
ซี
ฮะ
เออ
แซ่บบ่ปู
อย่าว่าสัตว์บาซีตอนนี้สมจางอัตเท
ไปลูก
ตอนนี้เขาดูดอะไรปัว
เอาตอนไหม
อรุณดีดูดตอนไหมตอนไหม
เอ็ด
เอาตอนไหมเบิ่งจะมาจางอัตเท โอ้ย
ปู ตอนนั้นเป็นยังปู
เอา ผ้าขาวผ้าขาว
เอา ผ้าขาว
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วล่ะ
โอ้ยแมซี่บัดนี้
แม่ซี่หรือสิเป็นแม่คดีเนี่ย สบัก อุกใจนะแม่ซี่อยู่ในวัดขะหน่อยทะเนาะ
ปู เกินปู
บ่แม่นหยังหรอกตอนมื้อนึงนี่ถ้ามาเป็นคักอัตแท้
เป็นจังไดปู
ตอนตัวเนี้ยมื้อนึง
ป้าเม้าพาไปเบิ่งลำเรื่องตอนจบเนาะจบแล้วแล้วก็ขึ้นมาเบิ่งทั้งเฮือนใหญ่เขียวเนาะมาซอยเวียกเพิ่น เก็บโอ้ยเก็บตั้งแต่เช้ามืดพวกพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็จบไว้สำนี้ก่อนเนาะติดตามชมคลิปหน้าขอให้ทุกคนสุขดีมีความสุขสบายดีสบายดี